สวัสดีครับ ทีนี้สตึกนะครับ พบกับนันทวัน ดี เก้าห้า นะครับ วันนี้ เป็นผู้รับใช้นะครับผมขณะนี้สี่โมงเย็น นะครับ ก็เกือบเสร็จแล้วครับผมเหลือ เหลือขึ้นแค่เสียงกลางนะครับ ตอนนี้ จริงๆน่าจะเสร็จตั้งนานนะครับ เพราะว่ารถวันนี้เราจมตลอดเลยครับผม ขยับไม่ได้รถไมคโครลากสองครั้งนะครับ วันนี้ คนเยอะมากครับวันนี้ครับผม เครื่องขยายพวก power mixer อะไรเราก็ลงเสร็จหมดแล้วครับผม เหลือแค่ขึ้นเสียงกลางก็ลากสายแล้วก็บรรเลงได้ครับ วันนี้อย่าลืมนะครับ มาให้กำลังใจดี เก้าห้าห้า สุรินทร์ด้วยนะครับผม ชมบรรยากาศช่วงสี่โมงเย็นนะครับผม ระบบไฟระบบแสงสีเสียงก็ ลงหมดครับผมหมดคันครับวันนี้ไม่มีกักครับผม จอก็ยี่สิบหกเมตรครับ นี่นะครับขึ้นโบสถ์ใหม่ครับผม คนเยอะมากครับผม โบสถ์สวยครับผม นี่อย่าลืมนะครับมาให้กำลังใจด้วยนะครับ เฮ้ย เอออันนี้ดีเจนะครับ หล่อสุดครับวันนี้ <laughs> ครับ ใช่ใช่ใช่ เป็นคนรักครอบครัวครับผมเงือสนอม ครับขอจบก่อนไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับ